สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง ชีวิตหลังเกษียณของปรมาจารย์แห่งศิลปะการต่อสู้ ตอนที่ศูนย์ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลย เปิดฉากมาขึ้นมาก็มีผู้ชายคนหนึ่งโดนล้อมอยู่นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าดุร้ายราวกับเสือป่า จากนั้นก็มีผู้แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นมา และถูกเล่าขานกันว่าเปรียบดังนักดนตรีที่มีดาบและการต่อสู้เป็นบทเพลงที่ใช้ และข้าเป็นตัวเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ หมิงเฟยเซิน อายุสิบขวบ ข้าเคยเป็นเด็กธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษยกเว้นเรื่องที่ว่าหน้าตาดี ข้าก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไป ที่ตั้งตาอยากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในตำนาน ข้าจะฝึกศิลปะการต่อสู้ และจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังให้ดู เจ้ามีความมุ่งมั่นดี เหมาะสมกับการเป็นศิษย์ของสำนักเต้าหลัวซาง ข้าได้ยืมตำราจากสมาคมมาให้เจ้าแล้ว มันเหมาะสมกับผู้ที่เริ่มต้นฝึกตน เจ้าจงรับไปเรียนรู้ซะ หมิงเฟยเซิง นี่คืออาจารย์ของข้า ในตอนนั้นข้าก็คิดไปว่าตัวเองได้เข้าสู่โลกแห่งศิลปะการต่อสู้แล้ว ข้านั้นดีใจมากที่ได้ตำราเล่มนั้นมา ดังนั้นข้าถึงจำไม่ได้ว่าอาจารย์ทำสีหน้าแบบไหนออกมา หลังจากนั้นข้าก็คิดขึ้นมาได้ ตำรานั่น ตำรายี่จริง เป็นสิ่งที่ไม่สามารถฝึกฝนด้วยความไม่ระมัดระวังได้ บางคนอาจจะได้แค่ระดับพื้นฐาน จากเวลาฝึก สี่สิบ ปีที่ทำให้เป็นแบบนั้น เพราะมันมีโอกาส เก้าสิบเก้า ส่วนที่จะโดนวิชาตีกลับ ด้วยความไม่รู้เรื่องรู้ราวของข้า ข้าก็โดนวิชาตีกลับหลังจากฝึกมันไป ทั้งเส้นลมปราณและอวัยวะภายในของข้าเสียหายอย่างหนัก ข้ากระอักเลือดออกมาไม่หยุด นายแพทย์ เราพยายามอย่างที่สุดแล้วเด็กคนนี้อาจจะอยู่ไม่พ้นคืนนี้ แต่ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ข้านอนพักเป็นเวลาหนึ่งปี และรอดมาได้อย่างมหัศจรรย์ และข้าก็ฝึกวิชาจากตำราเล่มนี้สำเร็จภายในเวลาไม่กี่ปี ตอนแรกข้าคิดว่านี่เป็นการทดสอบจากอาจารย์ ท่านต้องคาดหวังในตัวข้าเป็นอย่างมาก ความคิดนี้ช่วยให้ข้าจัดการกับเรื่องนี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่การฝึกมันรุนแรงแบบนี้ แต่ข้าก็โดนความจริงทำร้าย หาเจ้าเด็กนั่นยังไม่ตายเหรอ ดูเหมือนว่าตำราศักดิ์สิทธิ์ที่ขโมยมาจากวัดเส้าหลิน มันยังอันตรายไม่พอสินะ คุณค่าที่คุณคู่ควร <laughs> จากการช็อกที่ได้รับคำพูดนั้นมันทำให้ข้าเกิดบาดแผลทางใจอย่างมาก แต่ตอนนั้นข้ายังไร้เดียงสาเกินกว่าที่จะคิดเรื่องแย่ๆ จึงทำให้ลืมเรื่องนั้นไป เดือนต่อมา ครั้งที่แล้วมันเป็นอุบัติเหตุ อย่าไปสนใจมันมาก ข้ายืมตำราจากสำนักอื่นที่ที่จะช่วยเสริมกำลังร่างกายและพลังปราณของเจ้า ข้าจะไม่พูดมาก เอาไปแล้วจงฝึกซะ พระเอกหน้าหงอยนะครับ หน้าเศร้านะครับ ไปได้ยินอาจารย์มันพูดแบบนั้นมาเมื่อกี้ สายตาแบบนั้นมันอะไรกัน นี่เจ้าไม่เชื่อในคำพูดของอาจารย์เจ้างั้นเหรอ ข้ารับปากเลยว่ามันจะปลอดภัย ข้าสาบานด้วยเกียรติของข้าเลย ข้าเชื่อใจครึ่งหนึ่งในคำสาบานที่สาบานด้วยเกียรติของอาจารย์ข้า จึงกลับไปฝึกฝนอีกครั้ง หลังจากที่ได้เริ่มฝึกฝนข้าก็คิดขึ้นมาได้ว่า เจ้าอาจารย์เวรนั่น มันไม่มีเกียรติเลยสักนิด ไม่มีทางช่วยเลย บางทีการฝังเขาอาจจะเป็นทางที่จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ได้ ข้านอนเป็นผักเป็นเวลากว่าสามปี แต่ข้าก็ต้องขอบคุณโชคของข้าอีกครั้ง และข้าก็ฝึกศิลปะการต่อสู้สำเร็จไปอีกหนึ่ง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ข้าก็ยังไม่มีความสุข และการตอบรับของอาจารย์ก็เหมือนวันกับก่อนหน้านี้ เด็กนั่นยังไม่ตายอีกหรือ นี่เจ้านั่น เป็นแมลงสาบกลับชาติมาเกิดเหรอ ดูเหมือนว่า ตำราศักดิ์สิทธิ์ที่ขโมยมาจากวัดเส้าหลิน จะไม่อันตรายขนาดนั้น วินวิน ชิคชิค ชิคเก้นดิกเนอร์ หรืออะไรมัน ข้าได้รับความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่ว่าความผิดหวังก็ไม่ได้รุนแรงมาก ท่านอาจารย์ทำเหมือนกับว่า ข้านั้นไม่ใช่ศิษย์ เป็นแค่หนูทดลองเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ข้าคิด หลังจากการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง มาความกลัวของข้าก็ค่อยๆหายไป มันเหมือนกับว่าข้าไม่สนใจมันอีกต่อไป สุดท้ายแล้วชีวิตของข้าช่างไร้ค่า หัวใจของเด็กคนนี้แหลกสลายมีรูมากมายในสมอง และก็กระดูกทั้ง สองร้อยหก ชิ้นไม่ต่อกัน แต่ดูจากสาจากเหตุการณ์ก่อนหน้าเกรงว่าแค่ดื่มน้ำอุ่นแล้วนอนพัก ก็น่าจะหาย ก่อนที่ข้าจะรู้สึกตัว ข้าก็เชี่ยวชาญในทุกศิลปะการต่อสู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดจากทั่วทั้งโลก ทั้งวิชาฝั่งดีและฝั่งร้าย และวิชาที่สำเร็จในการฝึก วิชาพวกนี้ใครจะไปรู้กันล่ะว่า ในตอนนี้ ในตอนที่ข้าอายุได้ ยี่สิบสอง ปี ข้าได้ลงไป จากภูเขา จากนั้นข้าก็รู้ว่า ข้านั้นไร้เทียมทาน อย่างเท่เลยนะครับ นั่งบนกองคน ก็มาต่อกันตอนที่หนึ่งเลยนะครับ สำนักต้าหลัว ซาง ฮึม วันนี้สำนักต้าหลัวซาง ดูคึกคักจังนะ มีงานแต่งงานหรืองานประลองกันล่ะ นี่เจ้าไม่รู้เรื่องเหรอ ก็สำนัก เจ้าสำนักคนก่อน หมดวาระ และมีการให้เจ้าสำนักคนใหม่มาสืบทอดต่อ ตรงนั้นไม่ใช่มีแค่ศิษย์ของสำนักกับข้ารับใช้เท่านั้นน่ะ ดูนั่นสิ คุณหนูหมิงจากสำนัก เต้าหลัวซาง ก็มาร่วมงานด้วย เจ้าว่าอะไรนะ คุณหนูหมิงซูเหวินงั้นเหรอ อยู่ที่ไหนกัน มาจริงด้วย คุณหนูหมิงช่างงดงามยิ่งนัก หมิงซูเหวิน นอกจากจะงดงามแล้วยังแข็งแกร่ง วิชาการต่อสู้ของคุณหนูก็ยังสุดยอดอีกด้วย ถ้ามี ถ้ามือของข้า เอ๊ะ ถ้ามือของเมียข้าสวยแบบนั้นละข้อ ข้าก็ตายตาหลับแล้ว คุณหนูเปรียบดั่งนางฟ้าของต้าหลัวซาง ถ้าข้าอยู่แบบนี้ต่อพร้อมกับปกป้องคุณหนู แบบนั้นข้าก็ยินดี จุดจุดจุด แล้วข้าถามหน่อย แล้วเจ้าสำนักคนใหม่เป็นใคร โอ้ ถ้าข้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะชื่อว่า หมิงเฟยเซิน เรื่องนอกจากนี้ข้าก็ไม่รู้แล้ว แต่ถ้าให้ข้าคิดนะ ถ้ายังมีคนที่สมบูรณ์แบบอย่างคุณหนูหมิงอยู่ ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย มันก็คิดออกได้ไม่ง่าย ไม่ยาก เจ้าสำนักคนใหม่จะต้องเป็นลูกชายในหมู่ลูกผู้ชายแน่ๆ คนผู้นั้นจะต้องหล่อเหลาตรงไปตรงมา น่านับถือ น่าประทับใจ และต้องน่าเกรงขามแน่ๆ ในขณะเดียวกัน ณ สนาม ณ สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ในสำนักเต้าหลัวซาง พวกคนแก่บ้าคิดจะหยุดข้างั้นเหรอ รอก่อนเถอะ ให้ข้าคลานออกไปจากไอ้หลุมหมานี่ แล้วข้าจะหนีออกจากภูเขาได้ ใครมันจะไปสนเรื่องที่จะเป็นเจ้าสำนักกันล่ะ ลาก่อนพวกบ้าเอ๋ย เจ้าสำนักคนใหม่ หมิงเฟยเซิน อีกแค่นิดเดียว ข้ารู้มาว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนผ่านมา ข้าต้องรีบออกไปให้ได้ จะได้ตั้งตัวหนีง่ายๆหน่อย ฮึบฮึบ อีกแค่นิดเดียว เฟยเซิน เอ๊ะ จอง นางเอกสวยมากเลยนะครับ ทำไมเจ้าถึงมานอนเล่นในหลุมกันล่ะ โห โคตรใหญ่ ดึงดึง <laughs> เดี๋ยวสิ เจ้าอาวุธร้ายนี่ไม่เพียงแต่ทำให้ใจข้าเต้นรัว มันทำให้ข้ารับรู้ถึงอารมณ์ของนักประพันธ์อีกด้วย ข้าจะอ่านกลอนสองบรรทัดสุดท้ายให้ฟัง สิ่งที่ปรารถนาเมื่อไปถึงยอด ก็คือการได้เห็นทิวทัศน์ของยอดคู่นั้น ช่างเป็นกลอนที่ยอดเยี่ยม เจ้ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ชู่ เบาหน่อยศิษย์น้องหญิง เดี๋ยวศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายจะได้ยินเอา งั้นเจ้าควรอธิบายมาว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ จริงๆแล้วข้า ข้าไม่ใช่หมิงเฟยเซิน เป็นเพราะเวทมนต์บางอย่างทำให้ข้าสลับร่างกับหมิงเฟยเซินตัวจริง ตอนนี้ข้าก็พยายามหาทางแก้ไขอยู่ ข้ายังคิด ล้อเล่นอยู่ ข้าก็จะไปเรียกคนมาละ ข้าขอโทษ ข้าจะบอกเจ้าแล้ว ได้โปรดกลับมาก่อนศิษย์น้องหญิง ตีนเขาเต้าหลังเต้าหลัวซาง เจ้าคิดจะเกษียณตัว ตัวเอง เฟยเซินนี่เจ้า อึกอึก นี่เจ้าล้อเล่นกับข้าอีกใช่ไหม ถ้าหากเจ้าหลอกข้าแล้วก็ข้าโกรธเจ้าแน่ๆ ไม่เรื่องนี้ข้าจริงจังนะ ข้าหมิงเฟยเซินจะเกษียณตัวเอง เรื่องนี้ไม่ได้โกหกเจ้า หรือว่าด้นสดขึ้นมา ที่จริงแล้วก่อนที่ข้าจะโดนหลอกให้มาเป็นเจ้าสำนักข้าก็คิดจะเกษียณตัวเองอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ข้าก็พูดเรื่องที่อยากจะพูดทั้งหมดแล้วข้าต้องไปแล้ว หยุดก่อน เฟยเซิน เจ้าอย่ามาพูดง่ายๆแบบนี้นะ ถ้าเจ้าไปแล้วใครจะมาเป็นเจ้าสำนักเต้าหลัวซางกันล่ะ เจ้ากล้าที่จะไปสู้หน้าเหล่าศิษย์ของสำนักเองหรือเปล่า ถ้าไม่มีเจ้าสำนักเต้าหลัวซาง ได้แพ้ในการประลองระหว่างสำนักแน่ๆ โอ้ เรื่องของเจ้าสำนัก งั้นเหรอ ให้ใครมาแทนข้าก็ได้นี่ ข้าก็มีสิทธิ์เยอะพอสมควรนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ข้าเป็นเจ้าสำนัก ข้าก็มีเรื่องขอร้อง เป็นอะไรล่ะ เจ้ามาแต่งงานกับข้า ตึง เวอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมจู่ๆ ก็เอาจริงขึ้นมาล่ะ ใจเย็นก่อน เชื่อข้าเถอะ ตอนนี้ข้าใจเย็นแล้ว ข้าแค่คิดว่าเจ้าไม่อยากเป็นเจ้าสำนัก ถ้าเป็นแบบนั้นเจ้าก็แสดงฝีมือที่แท้จริงซะ ข้าจะให้เจ้าไป ถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ ฮะ ไม่มีทาง เจ้าต้องล้อเล่นกับข้าแน่ๆ นี่เจ้าคิดจะสู้กับข้าจริงๆเหรอ เดี๋ยวนี่เจ้าเอาจริงดิ ชักดาบออกมาโดยที่ไม่มีท่าทีลังเลใดๆ ก็จบตอนที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ